เย่ตอนนี้ก็ได้เวลาเลิกงานกันแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะไปไหนกันดีนะ พรุ่งนี้เป็นวันหยุด เดี๋ยวเราไปบางแสนกันดีกว่า เราออกจากที่ทำงานประมาณห้าโมงกว่าแล้วนะคะ ก็ขับรถไปมอเตอร์เวย์เนาะ ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงกว่าๆนะคะ นี่เราจอดพักแป๊บนึง เข้าห้องน้ำนะคะ วาร์ปมาถึงบางแสนแล้วทุกคน และนี่ก็คือเราจะพักกันที่นี่นะคะ แสงสีแมนชั่นชลบุรีค่ะ ห้องที่เราพักนะคะจะอยู่ที่ชั้นสี่นะคะ ราคาประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะคะที่เรานอน นี่ก็คือภายในห้องนอนของพวกเรา มา มาดูกัน ก็มีเครื่องอำนวยความสะดวกครบเลยนะคะทุกคน ห้องสะอาดสะอ้าน น่าพักไม่แพงด้วยค่ะ อืม เป็นไง น่าสนใจ ตู้เย็นว่างเปล่านิดนึง <laughs> นี่ค่ะ มีระเบียงด้วยทุกคน มองเห็นวิวข้างนอกนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะไปเที่ยวไหนกันต่อ ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน